โอเคครับกลับมาสู่เกมครับผมโอ้โห วิวว่าพอเสียงหน่อยครับยังอยู่ไหม
รอรอรอ
โอเคยังอยู่
เอาตัวอะไรเอ่ย
เอาตัวหมาดีไหมวะไลเคน ไม่เอาอะเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นสักตัว
อ่าฮะ
เล่นไม่เคยเป็นอะ อะไรวะเนี่ยเนโค โอ้โหแต่ละตัวแต่ละตัว มันไปบุกกันหมดละ
A hush
ฟิวไปเลนบนกันเราสองคน
falls on the battlefield.
ไปกันสองคน ไปกันสองคนครับ ขอขวดมานา อะไรวะเนี่ยอ๋อ รองเท้ายังไม่ต้อง ขอที่เติมเลือด สองอันนี้ครับแล้วก็ อันนี้ สักสองอัน โอเค
I make my move.
ไปเลนบนกันพี่ แต่ที่นี่จริงด้วย
Move down.
ก็หาไปเถอะว่าอยู่ไหนนะ
ตอดตอดตอด ตอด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 
Onward.
อ้าวตีวืด จบเลยสิ
ตอด ตอดให้ตอดให้
Advancement!
ชอบผมเป็นคนชอบตอด
Yes.
ตอดตอด ตอดตอด
Silent running.
แล้วตอดตัวที่อึดๆด้วยนะผม <laughs> ตัวอ่อนๆไอ้ตัวเลือดน้อยๆไม่ยอมตอด
ฟัดมันฟัดมัน วิ่งไวครับวิ่งไว
ตายว่ะเอิร์ธว่าเอิร์ธ ตาย
Bury me with
มันก็ตายครับมันก็ตาย
my blades. A penetrating cold.
แลกกัน เออ
ห้าวครับเราห้าวห้าว
เอาเอาเกิน
Uh-uh.
เฮ้ยชิงชิบหายแล้ว
โอ้หลบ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 
โอ้ย
I
หลบโอ้
โอ้ย
make my move.
Bottom is missing.
เมื่อกี้ก็ไปอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะ
ใช่ใช่
วิ่งหนีจะวิ่งเข้าป่าก็ไม่ได้โอ้โหชิบหายแล้ว
Silent running.
ปล่อยผิดไอ้น้อง
Yes.
ฟันแม่งเลย
เออตอดตอดตอด ตอด
เอาลิฟเอาลิฟ
ตอด
Spinning blade.
โอ้ย
เก็บแรงไว้เก็บแรงไว้เก็บแรงไว้กันไว้กัน
โอ้ยตาย โอ้ตายก่อน เฮ้ยชนะ ได้ฆ่าด้วย
โอ้ สุดยอด
Bottom is missing.
A step ahead.
เก็บเดี๋ยวต้องเก็บลิสต์ก่อน เจ็บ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 
Not a whisper.
โอ้ เจ็บมากเจ็บมาก เจ็บที่สุดเท่าที่จะเจ็บได้ โอ้โหโคตรเจ็บ
Onward.
ที่ผมรอครับ
รอกันนี้มันมาแล้
ชิงครับหนีครับหนี
ว ตายเลยโดนคนเดียว
แค่ชิงเดียว
A step ahead.
ทีเดียว โถแค่นี้ไม่ทำไม่เป็นอุปสรรคครับ
โอ้
บอทก็ คือบอทนะ
As the blades fly.
ใช่สิครับ
โอ้ยจะไปแล้วจะไปแล้ว
ไม่มาครับมันมาผมจะได้ตันให้
I
มอนโอจะตีคีปก็ตีไม่ได้นะ
แวมเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เออเอาดิ เอาดิ
เอาแล้วครับ
เอาดิ
เอาแล้วครับ
เอาดิ
ตายแน่ครับตัวนั้น
เอาดิ ตายไหมเนี่ย
โอ้ ยโดนตันกี่วิเนี่ย
เออ
Yes.
ตายอยู่ตายอยู่
โอ้โหผมไม่ได้
โอ้โอ้โหโอ้ยจะตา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 ย
My edge grows sharper.
เลยครับ
I cut a path.
โอ้ยอีกแล้ว
เอามันช่วย
อีกแล้ว จบที่กูพอโอเค
จริง
Missing bottom.
จบแค่กูพอ จะมีต่อเลย โอ้ย
Silent running.
ตันไว้ครับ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  ขอบบ้างครับผมโอ้โหไม่เคยได้อะผมอะ
Strength.
ดอกสุดท้ายมันไปเอง
เศร้าจริงๆเลย
ทำไงรีวิว
ผมไปตันให้ใครเนี่ย
โอ้
ไปตันยถากรรม
โห โอ้โหอย่าโกรธเขาเลย
รู้สึกเศร้าใจเหลือเกิน
I go.
อ้าวทินนี่มันได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ทีนี่ทีนี่เอาแล้วทีนี่ทีนี่เอาแล้ว
Not a whisper.
โอ้ยทีนี่เอาทีนี่โอ้ยจะรอดเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออตาย
To the ground.
รอดเลยอย่างเงี้ยจะรอด
You are dead.
สู้ต่อไปสู้ต่อไปสู้ต่อไป
เลยมึง
Dead.
จะรอดเลย
ตัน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 
ไม่มีตาแน่ ตาโอ้โหตายตายกดตอนเต็งกดตอนเต็งลูกกดตอนเต็งลูกโอ้โหตาย
โอ้
ตายเนื่องจากไม่มีมานานใจ
ไม่
Attack!
ยิงยิงครับไม่เข้ามากูยิง ยิงไป เรื่อยๆยิงให้หาย
Your middle tower is under attack.
บ้า ได้แล้วเว้ยโอเค
เอา
ไปกันทั้งแม ปโอเครู้เรื่อง
Your middle tower has fallen.
โอ้ตันผมแย่ว่ะ ให้กูมีค่ามั้งเถอะ
Will shut you.
โอ้จริงโอ้จริง
โอ้
Step ahead.
โอ้โหโอ้โหชิงกันครับโอ้ยพอแล้ว
หมดอย่าไปหมด
โอ้ยชิงอะไรกันนักหนา
Middle is me. Onward.
กี่ตัวเนี่ย
I make my move.
น่าจะมีกันประมาณ 4-5 ตัว
บอกไว้บอกว่าบอกไว้
I go. A step ahead.
พลาดแล้วครับมันพลาดแล้วตัวเนี้ย
ยิงยิง ยิงยิงอย่างเดียว
พลาดแล้วครับ พลาดแล้ว
ยิงอยู่ครับยิงอยู่ครับยิงอยู่ครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โดนครับโดนครับโอ้โห ไม่ได้สักตัวหนึ่ง เฮ้ยเศร้าจริง
ได้แค่ตัวเดียวเอง
ๆได้อะนี่ไม่ได้สักตัวเลย
เหรอ
ผมได้นัดสู้แบบโหมันมีเพื่อนมันมีเพื่อน
I make my move.
ตัววะสองตัวสองตัว
สาม
ฮะ
สามตัวโอ้มันกลัวผมแล้ว
สามเหรอ
Not a whisper.
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย โอ้โหโอ้โห ตายว่ะ
Do not.
เอาก็ได้เหมือนกัน
Die.
เออ
โอเคมากันแบบ
เอา
อันนี้เปิดครับแต่นี่ไปเปิด
Onward.
เปิดแล้วทีนี้เปิดแล้วผมเปิดก่อนแล้วเอาผมเปิดแล้วแหละเอา
<laughs> เปิด เออไปกันให้หมด
โอ้ตาย
จัดไปดู
นั่น
จัดไปดู
Shut it.
เออเอาดิ เอาดิ
ก่อน
เอาดิ เอาดิเออ
ก่อน ควบแม่งเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหจบที่กูพอ
โอ้ใครแย่งใครแย่งใครแย่ง
จบที่ผมพอ
Blame my
โอ้ย
Silently.
โอ้ย
ใครแย่งเหยื่อผม
ผมอุตส่าห์รับชิงให้เนี่ยโอ้โห
With quickness.
รู้เปล่า
แช่
The steel
แช่ อ้
ใครได้วะ
silent running.
าว
ลาซอได้เหรอชิบหายแล้ว
I wouldn't hear of it.
งานเข้าจริง
I go.
รอลาซอ
ได้เอ๊ะ โอ้กดรองเท้าวิ่งด่วน
Killing spree.
หายซะ
My finest work. I go.
วิ่งด่วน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 
มาช่วยแล้ว
ช่วยผมด้วย
มาช่วยแล้ว
มาแล้
เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้มันก็มา
ว โอ
หมด
I make my
้ มันตีนะ
โอ้ยโอ้โห
move.
เดี๋ยวใจเย็น
โอ
ช่วยใครไม่ถูกเลยมันอ้อมมาเลยพี่
้
Not a whisper.
อ้อมมาเลยดิ
อ้อมมาเลย
ตายตายตาย
มันวิ่งไวอ่ะ ไม่ได้วิ่งไว
You'll hear no more from me.
วิ่งไวมาก โอ้มาแล้วคิวอย่าเพิ่ง
ไม่ได้จะเอาเลย
โอ้โห เอาละครคนเดียวใช่ไหมเนี่ย ตายแล้ว
เพื่อนมาเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วย
เจอตลอด
ซันมอน ซันมอน
ร้อยเรียบร้อย ไม่ได้อยู่
สุดยอด
ไม่ได้อยู่ไม่เข้าหรอก
Was the last of my kind.
เพื่อนตายแล้ว
อ้าว
Yes.
วาย
เอาไงดีวะเนี่ยกู
I go.
โอ้ขนาดตัวปลอมตีนะครับเนี่ย เล่นมัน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 
ไม่ได้อยู่
วับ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 
ไปไหน
ไปไหน
วิ่งไวจัดเลย
ไหนวะ
ผมวิ่งโคตรไวอ่ะ
โอ้เหี้ย
Silently.
ผมวิ่งอย่างไวอ่ะพี่
ไปเป็นไหนเนี่ย
มาเอาลาซอนะเฮ้ยมันวิ่งมาตรงนี้ จัดอยู่จัดอยู่จัดอยู่อยู่เฮ้ยเฮ้ยใจไม่จัดแล้วไม่จัดแล้ว ไม่จัดแล้ว
Your bottom tower is under attack.
As the
จัดครับ
fly,
จัดครับ
โอ้ย
จัดอยู่ตัวเดียว
Your bottom
ผมกลับแหละ
ตายอีกแล้ว
tower is under attack.
โชคดี
โอ้ย
Invisibility.
ดูที ท้ายใคร มันไม่เห็นผมหายตัว ชัดแม่งเลยผมว่า เอาแล้ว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 โอ้โหมานาไม่มี
เอาแล้ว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 
ทันไงวะเนี่ย
วืดด้วยเอา เฮ้ย
อี
เล่นดิเล่นเล่น
โอ้เล่นดี
Your bottom tower is under attack.
มานาไม่มีตันไม่ได้ ไปแล้วยูนิโรไปแล้วยูนิโรไปแล้ว
I'm
ยูนิโรไปแล้วอะ ซัดซัดครับซัดซัดครับซัดซัดมันซัดมันไล่ควบไล่ควบไล่ควบ
ตายว่ะ
แม่งวิ่งไวจังวะ
Hear myself think.
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ผมตาย โดยผมโดนไอ้นี่ฆ่า ไม่ไหวโดนไล่ยิงอย่างเดียวเลย มันวิ่งไวพี่
ไวมากใช่ไหม
ตันเลย
รอดแล้ว รอดแล้ว
อยากเก็บลาซอมากตอนนี้ คิดถึงลาซอมาก คิดถึงน้องที่งามวิไล
เรียกมันจริงๆไม่ดีครับออม รู้สึกเก็บมันไว้
เฮ้ย
เจออีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ชาออตไนท์ไม่สู้
ตู้ดิโอ้โห เอาครับ
สู้ไหม
ตู้ครับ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 บอกมีแบ็คคิงบาร์
เก็บหมดเลยเหรอวะ
บอกแล้วมีแบ็ค คิงบาร์
The enemy's bottom tower has fallen.
ที่แอนตาคิวเลยเหรอเมื่อกี้
ไม่กลัวสิ้นนะมีแบ็คคิงบาร์
ยังโหดเลย ตีคนเดียวตายสามตัวเลยเหรอ
ถูกต้องครับ
โคตรโหด โหดมาก
เอาผ่าน โอ้วิ่ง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 
ยิงครับยิงครับครับครับ
วิ่ง
ครับโอ้โห เรียบร้อยครับ ตายตายตาย
ตายตาย
โอ้โหเย้
อยากเห็นพระเอกผมบุกบอก
เออ เหนื่อยใจจริง
พระเอกบุกจะเป็นอย่างนี้ครับคอยดู
ไหนเดี๋ยวดู
ผมจะคอยดูพระเอกครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวหาตัวมาให้เจอนะครับ
มาใน
Your middle tower is under attack.
กลางแล้วเนี่ย เยอะแยะเลยเนี่ย
มาแล้ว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  แวบแวบ
โอ้
มาแล้ว
ไหน
เอา
เฮ้โคตรโหด
เฮ้ยเอาโอ้โห
ตายหมดเลย
Dire's courier has been killed.
ยัง โหดอ่ะ
เรื่องเขาเอาพินมาเป็นขโยง
โอ้โห
I go.
ผมบวกแล้วนะ
ฮะ
ไปแล้ว
ไปดิ
แล้ว
A whisper.
เลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ครับ
เอาเลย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 
ควบ
มาใช้ได้อยู่
พอแล้วผมคนเดียวพอ
Your bottom tower is under attack.
คนอื่นไม่ต้องยุ่ง
Yes.
จริงป่ะ
<laughs> 5 ตัวผมก็สู้ไหวเนี่ย
เด็ดเก
Silent running.
Your bottom tower is under attack.
เอาไว้เก็บมันไว้
คิวเยอะๆก็เก็บไว้
Hear me out.
การข้างล่างนี่ครับ
ไปได้
Feeling brave. Step ahead.
หิวเหลือเกิน
หิวหิว
หิวหิวหิว
โอ้คิดคอสุดยอด ผมเคลียร์ให้ หา เล่นใหญ่เลย
With quickness.
ก่อนไปก่อน
ก็ตรงๆโอ้ขี้ขอ
motherfucker
Silently.
ตายเงี้ยตาย ตรงตายเงี้ย
I go.
อยู่ไหนวะ ไหนล่อมันออกมาล่อมันออกมา ตายครับอย่างเงี้ยตายบอกตรงเลยตายอย่างเดียวเลย มา เลย5 ตัวก็5ตัวตายหมดอะ
I go. Silently.
ของโหดของโหด
A step ahead.
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ5ตัวอยู่ไหนเอาเด้
Yes.
มันมาแล้ว
หลัง
มันมาแล้ว มันไม่เคยมีตัวเดียวอยู่ไหนหมด
หลังอีกแล้ว
นี่ไงนี่ไงเป็นฝูงเลยนี่ไงเป็นฝูงเป็นฝูง
The enemy's middle tower has fallen.
เป็นฝูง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 
<laughs>
อยู่ไหนอีก
ไหนตัววะ
ถึงเวลาไล่ควบอยู่ไหน
Onward.
มันกลับฐานแล้ว4ตัว3ตัววิ่งไป
เล่นลิ้นกับพวกกูใช่ไหมได้
I make my move.
3ตัวแล้ว 3ตัวแล้วไม่เคยกลัว
กูจัดให้เลย
3ตัวไม่เคยกลัว
จัดให้เลยถ้าเล่นลิ้นอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
With quickness.
ไม่เคยกลัว3ตัวเลย
ควบพวกกูไปควบแบบควบไปพวกกูตามหลังอยู่
เอาให้ตายนะ
ตามหลัง ตามเป็นฐาน
ตาย
เออเอาดิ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 
ตาย ตายโดน
Not a whisper.
ตายโดนไม่ตายโดน
มาหันหลังมาหันหลังมาหันหลัง
Invisibility.
อ่ะ
มา
แต่เรา
I go.
แต่เรา
ไหนไหนไหนตีเออเออ
แล้วโอ้โหดันคุย ทำไมดันแน่
ตายปะ
เออยากแย่ ติดอะไรวะ
ตาย
Absolutely. Be still. Yes.
ไหนกันหมดวะเนี่ย
บอกมันหยุดผมไม่อยู่จริงๆชีวิตเนี่ย
skill แม่ง โคตรสวยเลยไอ้เนี่ย
A step ahead.
ยูโร
โลพี่ดู
บอกแล้วมันหยุดผมไม่ได้หรอกพูดตรง
Yes.
โหดมากฟิวอะ โคตรโหดเลยตอนนี้
หยุดผมไม่ได้ครับไม่มีใครหยุดผมได้จริง
Dominating.
อืม
ๆสี่ตัวห้าตัวโผล่มาให้หมด
Yes.
จะเล่นให้หมดมา
I cut a path. Oh,
มีตายหมด
ไปหมด ไปหมดเราไปเราไปเกะกะคลิป
oh.
ไป
Silently.
เราไป ไป
เคยคิดว่าข่าว
มาแล้ว
ไปต่อ
The enemy's middle barracks has fallen.
ไม่เอา พระเอกพระเอก เป็นตีเบลฮานดีกว่า ไหนใครอยู่ข้างหลังใคร
Yes.
ตายครับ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 ตาย กลับดีกว่า ตีเบลฮานดีกว่า
The enemy's top barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen.
Step ahead.
ใครตายก่อนใครตายก่อน
Your bottom tower is under attack.
ฐานครับฐานฐาน
Onward.
ฐาน
ฮะ
ฐาน
เดี๋ยวเอง
Not a whisper.
The enemy's middle tower has fallen. Your bottom tower is under attack.
ไม่มีคำว่าปานีไม่มีคำว่าปานีปานีไม่มีไม่มีปานีกินข้อกินข้อกินข้อ
Dire's structures are fortified.
กินข้อ โอ้วางด้วยกินข้อ
The enemy's middle barracks has fallen.
Virtue.
เอาดิเอาดิ
Double kill.
ตายแน่เพลงนี้ตายแน่ครับ
Roshan has fallen to the Radiant.
มันไม่สนใจเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้จริงๆ
Triple kill. I go.
เอามีเบดเมลแล้วก่อนนะ
มีเบดเมล
Yes.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
เจ็บ
เออ
เอาดิเอาดิ
รอดเลยครับ
โอ้ยจะตายหาย
Yes. Shudder.
สู้ครับหลอด
I make my move.
นิดหนึ่งก็สู้ครับตอนนี้นิดหนึ่งก็สู้
ผมสู้ไหว
ใจสู้ครับตัวตายใจสู้ ตัวตายใจสู้ตอนเนี้ย
I'm not ready.
มาวิ่ง
มามามา
As the blades fly.
มา มามามาเออเออโอ้ยตาย
Silence.
คนก่อนน้อยเนี่ยตายห่าเลย เลือดไม่ยิงมีกระบี่กับปอย
โอ้จบซะแล้ว
Radiant victory.
อ่ะจบแล้ว โอ้
จบแล้วครับจบแล้วครับรอบนี้มันรอบนี้เกิน
Silence shall reign forever.
เป็นฝ่ายชนะ อยู่20เท่ากันนะตอนนี้ตายเยอะกว่าอีก <laughs> ตาย10โอ้โหตาย10อนาจใจว่ะ
ไปเถอะ
โอเคปิดเทปวิว ปิดเทปปิดเทป
แล้ว
ไม่บอกลาบ้างเหรอ
บอกลาครับ เออตอนนี้ก็จบกันเรียบร้อยแล้วก็ขอลาว่านะครับ
ลาครับบอกลา บายครับเจอใหม่เทปหน้านะครับผม นี่ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่
Regeneration!
part หน้าผมสวัสดีครับ